มึงอยู่ไหน อยู่ไหนวะอะไร
ของกู
โอ้ เรื่องของกูอะไรเฉย <laughs> ใบเหรอ โอ้ โอ้ เวรกรรมตามทัน
อะไร
อะไร แล้วเป็นอะไร
มึงอะเป็นอะไรแต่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 
เน่เน่เน่เหมือนเหมือนคนสติไม่เต็มคุยกันนะนะเธอ
มึงอะเหรอด่าตัวเองเฉยด่าตัวเองทำไม
มึงอะ อย่าด่าตัวเองดิไม่เอา โอ้โอไม่ลองนะ
มึงหรือเปล่า
เอา เอาล่ะเธอในครั้งนี้เว้ยเดี๋ยวเขาจะแบบว่าพาเธอมาตามล่าหาผลกันนะเธอ
ไอ้แล้วมึงกูทำไมเล่า
อยากอยากอยู่ใกล้ๆไง
เนี่ยกูอยู่
อยากอยากดึงเธอมาหา
เนี่ย กูก็อยู่เฉยๆของกูแบบเนี้ยแต่มึงอะ
เนี่ยล็อกล็อกเธอไว้ไม่ให้เธอไปไหน อะไรอ่ะ
มึงมานี่มึงมานี่มึงมึงอย่าหนีดิ
อ่าได้มามามาอ่ามานี่มา <laughs> วันนี้เดี๋ยวเขาจะพาเธอมาแบบว่าตามล่าหาผลที่มันเกิดตามแมปเว้ยที่โลกสองซึ่งเขาเคยแบบไปตามหาที่โลกหนึ่งมาแล้วเธอ
พีมอย่าปัญญาอ่อน
เอ้ยโลกสามเธอ ซึ่งเดี๋ยวครั้งนี้เราก็จะมาตามหาที่โลกสองกันนะนะ
พีมอยู่เฉยๆดิมึงจะเดินทำเหี้ยอะไร
<laughs>
ของพ่อมึงอะพีมอย่าให้กูเอามึงตายนะอย่าให้กูอย่าให้กูเอามึงตายได้นะไอ้สัตว์อย่าอย่า กูไม่เล่นกับมึงละ มึงอัดไปคนเดียวกูไม่อัดต่อละ
เอาล่ะเธอไปเดี๋ยวเราก็ต้องแบบ เอ เอฟ เค รอในเซิร์ฟประมาณหนึ่งชั่วโมงอะนะเธอเพื่อตามล่าหาผลนะนะไปเธอก็เดี๋ยวเราก็นั่ง เอ เอฟ เค ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนะนะเราก็จะมานั่งรอดูกันดีกว่า
มึงอย่าให้กูฆ่ามึงได้ไอ้เหี้ยนี่
เอาล่ะเธอไป เอ เอฟ เค รอตามหาผลกันดีกว่า let's go เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี rate เจ็ดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass rate สิบเลย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator โอ้โห map โคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน ฮ่าฮ่ามาเธอผลเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มึงเห็นป่ะ เห็นป่ะว่าผลเกิดที่ไหนอะเธอทำไมไม่เห็น
ไม่เห็น กูจะเห็นได้ไง
ทำไม
ไม่เห็น
อะไรวะไม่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 มึงมึงเห็นอยู่เว้ย
ไม่
มึงหลอกกูอะมึงหลอกกูว่ามึงไม่เห็น
กูไม่เห็น
ไปเดินนำไปดิเธอไปเดินนำไปดิ
กูไม่เห็น
เดินนำไปดิ
มึงบ้าเหรอกูไม่เห็น
เห็น
ไม่
งั้นมึงก็เดินตามมา หลงทางแน่มึง กูจะใช้ความเร็วแบบ
มึงก็เดินสิ
ความเร็วแบบ speed มาก
ก็ถ้ากูหลงกูก็กูก็ไม่อัดกับมึงแล้วอ่ะ
มาเร็ว เดี๋ยวกูส่งสัญญาณไปเธอ
ก็ถ้ากูมองไม่เห็นมึงกูก็กูก็ไม่ไปแล้วกูก็กูก็เลิกเลยกูเดินกูเดินกลับออกกูออกจากเซิร์ฟเลยแค่นั้นแหละถ้ามึงไม่รอกูอะ
บ้าบ้า
เป็นที่อะไร
เฮ้ย ตีไม่โดนได้ไง มันนี่มาเธอ ผลมันเกิดอยู่ตรงนี้เว้ยเธอ เดินนำ เธอต้องเดินนำเขาดิ
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ
ก็บอกอยู่ว่าจะใช้ความเร็วแบบโคโนสปีดมาเร็วมา
กูออกจากเซิร์ฟนะ
<laughs> มาเร็วๆ อยู่นี่
แล้วมึงจะทำกูไหมวะ
ทำไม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 ่ได้หรอ อุ้ยเจ็บจังเลยอ่ะในเวลาสเก็ตหนี แงนมาเร็วเธอตามมาเออเนี่ยแหละสเก็ตมามีสเก็ตไม่ยอมใช้อันนี้แบบว่าเรามาตามหาที่โลกสองเลยนะเธอคือเขาเคยตามหาที่แบบโลกสามไปแล้วอะไรเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ทำไม
เกิดการ พี วี พี เหรอฮะมาดิมาคิดจะ พี วี พี อ่ะ
มึงกล้าทำกูไหมล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเปิดเผาเหรอ
ทำไมมึงจะหนีไปไหนอ่ะมึงมาดิ
โลโลนูบนูบ
มึงไหนแก่
เอาแล้วแล้วมึงจะวิ่งเข้าน้ำแข็งดูทำไมอ่ะ วาย วายตามมาเร็วเธอ
ไม่น่าไม่ไป
ตามมาเร็วมามานี่มามาเราจะได้รู้กันว่าผลที่เกิดนั้นเป็นผลอะไรอีกตั้งสามร้อยสามสิบเมตรเองรู้รู้หน่อยเถอะรู้หน่อยเถอะมีเรื่องอะไรก็อยากรู้หน่อยเถอะ
ไม่ไป ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้
เป็นคนขี้เสือกบ้างไม่ตายหรอกเอาจริงๆตายตายจริงๆเป็นคนขี้เสือกแล้วตายเว้ยโดนส้นตีนอ๋อเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นเธอตามมา
ไม่อยากรู้ ไม่อยาก ไม่อยากเดินอยากนั่งอยากนั่งเรือ
ได้ได้ได้ ได้เราเราต้องไปกันที่ท่าเรือก่อนนะมานี่มามานี่มานี่นี่ตามมาเธอเดี๋ยวเขาเรียกเรือรอกระโดดขึ้นมา
โดดไม่ขึ้นเป็นไรวะ
นี่มาเธอมานั่งเรือเฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
โอเคไปนั่งเรือละอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะฟึบโอเคถึงแล้วเธอไปถึงแล้วอ่าถึงเป็นที่เรียบร้อยกูรู้สึกว่าต้องเป็นผลที่เกลือ
มึงปัญญาอ่อนเนาะ
ใช่ใช่ปัญญาอ่อนก็มึงบอกอยากนั่งเรือไงกูก็เลยแบบนั่งนั่งให้แค่ตรงเนี้ย
เร็วๆเหอะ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 
มึงเห็นมึงเห็นตรงหน้ามึงไหมสีฟ้านั่นน่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
สีฟ้าน่ะ
เฮ้ย
สไปซ์อ่ะมันเป็นผลที่กากกินทำไมไม่กินไม่กิน
กินดิ ไปกินดิ กิน <laughs> แล้วมึงทำกูทำไมไอ้แก่
กินทำไม ร้องไห้ไปดิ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 
สัตว์
อูแมอูแม
หาพ่อเหรอไอ้เหี้ย
อูทำไมทำไมโอเคเธอก็ผลแรกนะครับก็ที่เราได้นั่นก็คือผลสไปซ์สุดยอดมากๆเลย
เขานึกว่าโอเคเธอคลิปนี้ก็จบแล้ว
ไม่ใช่ โอเคโอเคก็สำหรับครั้งนี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปหาผลต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมไปรีตัวมาโรงงานเกิดแล้วเฮ้ยเธออยู่ไหนวะเธอรีตัวมาเร็วมาเขารู้ว่าเธอเกิดอยู่ท่าเรือเพราะว่าเธอไม่ได้
ไม่ไป ไม่ไป
set spawn อยู่ที่คาเฟ่มาเร็วมาเธอเร็วมา
ไม่ไป
แล้วไม่ไปแล้วมึงรีตัวมาทำไม
ไม่ไปไม่ไป <laughs> ทำไม
<laughs> แล้วมึงบอกไม่ไปอ่ะแล้วมึงรีตัวมาทำไม
ทำไม
ทำไมอ่ะมาเร็วมาตามมาตอนนี้โรงงานมันเปิดแล้วเธอห้านาทีเท่านั้น
แล้วทำไมอ่ะ เธอก็ไปก่อนดิเธอก็ไปก่อนดิรีบมาก็ไปก่อนเลย
รีบ <laughs> เพราะว่ามันเหลืออีกแค่มันมันมันได้แค่ห้านาทีอ่ะเธอ
ก็รีบไปดิยืนเออไหมอ่ะ
เอ้า
มาดิแก่
แอร์ไลน์แอร์ไลน์
โอ๊ย
สมหน้าเอ้า
พี่อย่าทำตัว
มึงอ่ะมึงอ่ะอย่าทำตัว เลอะเทอะ
มึงค่ะมึงด่าตัวเองทำไมอ่ะ ผิดหวังในชีวิตมากจนต้องด่าตัวเองเลยเหรอ
พอดีผมผมเป็นปมในชีวิตอะครับใช่ครับผมเป็นปมในชีวิตครับ
ผิดหวังกับชีวิตตัวเอง
ใช่ครับ
จะต้อง
เธอเอ้าทำไมเธอเปิดน้ำแข็งได้รัวๆวะอย่าบอก
โอ้ เก่งไง
อย่าบอกนะมันบั๊กอ๋อไม่ได้บั๊กนี่แล้วกูชาร์จรอไงเธอคือแบบก็ระหว่างตามหาผลนะนะแล้วรอผลแบบผลมันเกิดเราก็ต้องมาตีโรงงานอะไร
ว้าว ว้าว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 
วาวอะไร วาวอะไรครับพี่เฮ้ยทำไมของเธอมันใหญ่จังวะ
ว้าวเฮ้ย ไม่กูหล่นน่ะ
อะไรอะไร กากไงนูบตีกูดิตีกูดิวายตีไม่เข้า
ทำไม
วายร้องไห้ไปแน่เลย
เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวมึงรอโรงงานเสร็จก่อนแก
ทำไมทำไมทำไมมึงตีเยอะๆดิคราวนี้มึงต้องได้เป็นคนได้ผลเนี่ยมึงทำ
อืม
damage เยอะๆเออ
กูพยายามตีแล้วกูได้แค่นี้แหละกูได้แค่นี้แหละไม่งั้นมึงก็อยู่เฉยๆไปไม่ต้องตี
เธอหมัดมึงก็มีหมัดหมัดมึงก็มี
แล้วทำไม
ใช่สิ <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงตีเลยเธอตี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  เนี่ย
โอ้ย
ปิดอีกแล้วเธอตีช้าไงมันก็เลยปิด
ทำไม
ทำไมอะไรเดี๋ยวตี
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วกูเป็นคนได้ไงเธอ
กูเบื่อมึงว่ะ
เธอ
กูว่ากูตีเยอะมากเลยนะ
เธอ
อะไร <laughs> กินเข้าไปดิ
<laughs> ไม่กินไอ้เหี้ยไม่มีผลกากเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปสุ่มผลดิถ้าสมมติสุ่มแล้วได้ได้ผลสไปซ์มาเพิ่มสุ่มผล
เยี่ยมไปเลยโคตรเท่อะ
เฮ้ยเฮ้ยนึกว่านึกว่าได้สไปซ์แม่งตัว
จริง
เอส เหมือนกันเว้ยนั่นก็คือผลแซนเธอสุ่มดิ
แบบดิ ดิ
<laughs> อะไรอ่ะทำไมมันเป็นงี้วะ
น่าเกลียดอ่ะ
<laughs>
โอ้ย
ไม่แย่แล้วแล้วเมื่อไหร่มึงจะมาเซตที่คาเฟ่มึงจะไปอยู่อะไรที่ท่าเรือนักหนาฮะไอ้หน้า <laughs> อะไรเป็นไร
หาว
โอ้มานี่มามานี่มามึงอยู่ไหนอะ
ไม่ไปมึงว่ากูมึงว่ากู
มึงไปไหนอะ
ไม่ไป
ไปตามหาผลกันเลยเธอมันอยู่ไม่แบบว่าไม่ถึงกิโลเลยอะเธอมันอยู่แค่เจ็ดร้อยเมตรเองอะนะ
ไม่เชื่อ
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหน
กูก็อยู่เนี่ยมึงอะอยู่ไหนอะมึงเคยเห็นกูในสายตาปะล่ะ
นี่ไงนี่ไงเห็นละแล้วมึงเห็นป่ะคนอะไรกูเห็นมึงอยู่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นกูป่ะ
เห็น
ไหน เดินมาเดินมาดิไหนเห็นนะ อะไรเปิดหาคิดสังเกตดูอะไรอ่ะ
ไอ้ควายมึงก็เปิดดิเหี้ย
<laughs> ไม่ได้เปิดกูแบบสัมผัสเอาล้วนๆเลยครับฟังจากเสียงเอาอะ
สัมผัสที่อะไรมึงโคตรขี้โม้อะ
เอาจริงๆ
อยากโกหกหน่อยเลย เดี๋ยวเป็นเด็กที่โกหกขอร้อง
<laughs> เด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมตามมาดีเธอทำตัวอ้วนอืดอาดยืดยาก
กูก็ตามอยู่เนี่ยเอ้ยแล้วมึงจะทำกูทำไมอ่ะ
โอ้ยดูดูเล่นแรงด้วยเล่นแรงว้าวโอ้ยเปิดเผาด้วยนี่กะเอากาตายเลยนี่หว่าเฮ้ยเปิดเผาไหมอ่ะ อย่าเข้ามา เนี่ยสามร้อยเมตรเธอเขาว่ามันเกิดที่เกาะนี้แหละ green zone เนี่ย เนี่ยเกิดที่เกาะนี้แน่ๆหรือเปล่าวะหรือว่าครึ่งร้อนครึ่งเย็นวะฮ่าฮ่าเกิดที่ครึ่งร้อนครึ่งเย็นว่ะเธอที่เดิมเลยนี่หว่าเธอชิบหายละเธอว่าได้ผลเดิมปะเธอ
อาจจะ
ไม่เอาดีไม่อยากได้ผลเดิมแล้วอ่ะเกลือ
ก็ร้องไห้ดิ
อยากได้ผลดีๆอ่ะอู้แม่อู้แม่อ่ะลองละเฮ้ยที่เดิมเลยเธอแต่ว่าไม่ใช่ผลเดิมว่ะมันเป็นผลที่แบบว่าโคตรแรเธอนั่นก็คือผลมังกร เจ๋งป่ะเธอ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเธอมาหาเขาดิเอา
เอ้ยเอา
<laughs> น่าเธอผลนั่นน่ะมาเก็บมาเก็บมา โอ้ดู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 เปิดเผา เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเธอกูจะตายเธอ
แหละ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  สมหน้าทำไรอ่ะทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
วายโดนไปดีโดนไปดี
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะยังไงได้ยังไงเนี่ยผลที่เราได้มาเธอผลรีวายเนี่ยเธอผลเนี้ยที่เราได้มานี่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 เดี๋ยวเขากินโชว์ให้ดูไว้เธอกดเปิด skill เธอฆ่าเขาดิแน่จริงก็ตีให้กูตายดิเอาดิเอาเลยเอาเลยซี่ฆ่าฉันเลย ฟันยังไม่โดนเลยกูยืนอยู่นิ่งๆนะเนี่ย นี่ไง <laughs> กูแล้วกูเป็นกระดูก
พี่ ตลกอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวกูเป็นกระดูกกูเกิดใหม่ได้ด้วยเธอเอาอะไรอ่ะ เนี่ยแล้วมันก็ไม่สามารถใช้ skill นี้ได้อีกแล้วเธอคือถ้ารอบนี้กูตายกูตายของจริงแล้วเว้ยเธอเห็นหัวเขาปะหัวเขามันเล็กมากเฮ้ยเป็นอะไรถอดวิญญาณด้วยนะเธอเธอ
อะไร
ถอดวิญญาณได้ด้วยดู กลับเข้าร่างแป๊บตีกูเพื่ออะไรวะฮะตีกูทำไม
ทำเขาอ่ะ
กูทำตอนไหนมีแต่มึงอะทำกูตอนเนี้ย
มึงชอบแกล้งกูก่อนอ่ะ
ไม่ตอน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 เนี้ยตอนเนี้ยมึงทำกูตอนเนี้ยมึงทำกู
มึงโดนบ้างอ่ะมึงต้องโดนบ้าง ทำไม แล้วทำไมก็มึงทำก็มึงชอบทำกู
หนีแล้วหนีแล้วเป็นโครงกระดูกหนีแล้วโอ้ยเก่าตายนี่หว่าอะไร
มาดิ
ไม่มาหรอกไปแล้ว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 โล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 ไม่ไปไปไปไม่ไปอ่ะไปเดี๋ยว
มาดิ มาดิ
เอ เอฟ เค เพื่อตามหาผลกันอีกผลหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ
ไอ้ขี้หมู
คีโมอะไรคีโมเฉยคีโมเฉยมาเร็วดิมามาดีมาบอกให้กูมาก็รีบมาเดนี่ไงกูมาแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ แล้วมึงอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่ไง
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้ามึงนี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่เดี๋ยวเขาดันเธอเดี๋ยวเขาดันเธอได้ด้วยเธอเขาดันเธอได้ด้วยดูดูดู
อืม อย่าทำกู กูเปิดเผานะ
นี่ไงกูดันมึงไง กูดันมึง
มึงทำกูอีกแล้วมึงทำกู
กูดันมึง <laughs> เออ
มึงทำกูอีกแล้วมึงทำกูอีกแล้ว
เออกูดันมึง กูดันมึงเธอไปรีบตามหาเลยเขารู้รู้สึกว่ามันมีลางสังหรณ์ว่ามันจะเกิดที่เดิมว่ะเธอรู้สึกมันมีลางสังหรณ์อย่างนั้นมันมันเจ็ดร้อยเมตรอีกแล้วอ่ะตามมาเร็วเธอมา
อืมไม่เชื่อไม่ไป
ตามมาเร็วมาเดี๋ยวเขาถอดวิญญาณได้ด้วยเธอไปเฮ้ยกูจะถอดวิญญาณ มาเร็วเธอเดี๋ยวผลหาย
มึงจะทำกูทำไม
ขอโทษขอโทษขอโทษ skill มันลั่นจริงๆ skill นั้นมันต้องใช้ไว้พุ่งไว้เธอแต่ว่ามันลั่น
ได้นะ
ได้ไรยังไม่ทำอะไรเลยโอ้อาถอดวิญญาณมาเร็วเธอมาเดี๋ยวมึงตีกูอีกมึงตีกูอีกแล้วอ่ะ
ได้ได้
ตีกูเพื่ออะไรตีทำไม
กูบอกแล้ว อย่าอย่าแล้วมึงทำกูก่อนทำไม
อย่างนี้ต้องให้อาจารย์แดงด่าแล้ว
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อ่านั่งเรือมารอบนี้แบบเรียกเรือด้วยเห็นเธอแบบว่าครั้งที่แล้วเธอบอกอยากนั่งเรือใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้เขาก็เลยแบบเรียกเรือให้เลยไงอ่ะถูกใจแม่ถูกใจแม่เรียกเรือเรือแบบไอ้นี่เฮ้ยขึ้นมาทำไมนั่น นั่นโอ้ดู ไอ้เธอ เธอ มึงขึ้นมาดี เธอเรือพังเรือพังโอ้โหเธอ
ไปเรียกมาใหม่เลยเร็วๆดีอย่าชักช้าลีลาว่ะจะทำอะไรก็รีบๆทำเดี๋ยวผลหายไม่ใช่หรอ
กู มึงอะลีลา มึงเป็นคนลีลา
เอาอยู่ไหนเนี่ยมาด
กูมาที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นแล้วเนี่ยมึงเปิดฮาคิสังเกตแล้วมองกู
ี กูไม่มองกูไม่ไปแล้วมึงไม่รอกู
เจอผลแล้ว เชี่ยแม่งเจอผลกากากไอ้ห่ารู้สึกว่าโลกสามมันเจอผลดีกว่าเธอเดี๋ยวเขาไปหาก็ได้มะอันนี้โลกสองโอเคปะ
ไหนอะ อันนี้โลกอะไร เย็ด
อีเยี่ยมเลยเขาเดินไม่ได้เธอบนน้ำอ่ะเขาไม่ใช่ผลน้ำแข็งแล้ว
แล้วไหนอะผล
นี่ไงเป็นอะไร
ก็มึงชอบทำกูอะมึงชอบแกล้งกู
และตอนนี้มึงยังมึงยังทำกูอยู่กูหยุดแล้วไหมกูหยุดแล้วไหมเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงต้องเจอพลังของผลทรายมา
เร็ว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 พี พอหยุดหยุดหยุด
อะไรเนี่ยพอกูจะมาทำคืนมึงก็บอกหยุดหยุดหยุด
ดีๆอ่ะได้ได้ถ้ากูตายมึงก็จบคลิปแค่นี้
<laughs> นั่นนั่นนั่นนี่เธอดูเขาขาเป็นทอร์นาโดด้วยนี
ไหน่อะ
นี่ไงเดี๋ยวรอแป๊บ
ไม่เห็น
รอแป๊บนี่เธอดูเธอดู เทปะเทไหมเธอว่าอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่
เอาล่ะสำหรับในครั้งนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เอาผมกันด้วยนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็
ไวจังวะเฮ้ย
ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะผมเขากำลังลากลากคลิปอยู่แล้วเขาตกน้ำแล้วเขาตายนะเธอค่าหัวมันหายช่วงนี้เขากำลังเป็นนักล่าค่าหัวอยู่
กำลังอะไร ทำไมอะ มึงโดนกูแน่
<laughs> อย่า
มึงโดนกูแน่
เธอ
มึงโดนกูแน่ ฮะ
เธอ
อะไร
กูตายไงสัตว์
ก็ไม่เห็นหายเลยก็เท่าเดิมนี่
ค่าหัวหายต้องดูในแคนมึงเห็นไหมว่ามึงได้ค่าหัวเพิ่มอ่ะมันจะขึ้นมันจะขึ้นอยู่ตรงแถบด้านบนไงว่ามึงได้ค่าขี้โม้
ดูไงอะ เราเราก็ได้แล้วทำไมฮ่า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 
กูสากูสานั่งล่า
ฮ่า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 